มาเป็นครูบรรจุใหม่ทั้งที แต่ดันได้ไปสืบหาความจริงว่าใครฆ่าครูอรัญญา What's up GL ขอแนะนำนิยายยูริเรื่อง คุณครูอรัญญาจากคุณทะเลดวงดาว เมื่อสายธารครูสาวไฟแรงที่เพิ่งสอบบรรจุเป็นครูคนใหม่ที่โรงเรียนโคกหนองน้อยได้ วันแรกที่เธอเข้าไปโรงเรียนเธอกลับได้สัมผัสบางสิ่งบางอย่างที่อาคารเรียนเก่าหลังนั้น ทั้งยังได้เจอคลิปวิดีโอการสอนของครูออน ครูประจำชั้นผู้แสนใจดีและเป็นที่รักของเด็กๆได้เสียชีวิตไปก่อนที่เธอจะได้มาสอนที่นี่ แต่เธอกลับคิดไม่ตกถึงสาเหตุการจากไปของครูออน ราวกับมันไม่ใช่อุบัติเหตุ ทั้งยังมีข่าวลือเสียหายเกี่ยวกับครูออนด้วย วันหนึ่งเธอได้เจอกับพี่สาวคนสวย ขณะที่อยู่จัดเตรียมจานที่กิจกรรมจนถึงดึก แค่ได้สบตาก็รู้สึกตกหลุมรักความสาสวยของพี่อรัญญา โดยที่เธอไม่ได้ฉุกคิดเลยสักนิดว่าพี่สาวคนนี้กับครูออนน่ะคือคนเดียวกัน สายธารลั่นวาจาว่าจะตามสืบให้ได้ ว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวต่างๆ เรื่องนี้สนุกและครบรสมากๆ มาตามหาความจริงกันนะคะ